สวัสดีครับผมดิววันนี้อยู่ในพืช VSB 2 นะครับ วันนี้ก็ จะมาเล่น อีเวนต์วันวาเลนไทน์นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ ก็ เล่นด่านหนึ่งเลยครับ กดเข้าไปละ รอเน็ตช้า โอเคครับ พยายาม อ่านนะแต่อ่านไม่ออก อ่านเหมือนกันนะ อันนี้คลิปพลาดนะคลิปพลาด เอาโอเคพยายามทำเงื่อนไขของมัน ชนะด่านนี้ให้ได้ ก็อันดับแรกผมก็ปลูกทานตะวันไปเลย ทานตะวันไป เก็บเงินปลูกทานตะวันไป แล้วก็กล้วยแหลกๆเก็บเงิน แล้วก็ปลูกทานตะวันไป เก็บเงินปลูกทานตะวันไป แล้วก็มันมีพืชมาให้คือพืชเจ้าสมองนะ ผมก็ลองวางเลย ว่ามันทำงานยังไงครับเพราะว่าผมยังไม่มี แล้วพืชอีกตัวก็คือพืช ของ แนวความรักนะ พืชอะไรไม่รู้ลืมไม่รู้ชื่อ รู้ไปงั้นนะ ผมก็รู้ว่าสมองนี่มันเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่มัน ดึงมาแล้วให้ มันกินแล้วมันจะ ตายเวลามันตายปั๊บมันจะติดไฟนะ แต่ มันมีข้อดีคือมันย่อขนาดของซอมบี้จนหายไปเลย โคตรโหด ผมนึกว่าจะเอาไปใช้ในโหมดอารีนาหน่อยแต่ มันมีคูลดาวน์มันช้าสักนิดหนึ่งแถมมันบาง เลยไม่เอาใช้ แล้วเราก็อยู่ในด่านนี้แล้วก็เล่นเล่นไปเล่นเล่นไปนะ เพลินๆคลิปนี้ยาวหน่อย10 นาทีอะ ที่แรกนึกว่าประมาณ6 หรือ 7 นาทีนะแต่ความจริงไม่10 นาทีเล่น กี่ด่านไม่รู้ไม่บอก ดูให้จบเดี๋ยวจะรู้เอง โอเคครับผมก็ ตีซอมบี้ไปตีซอมบี้ไป ตีไป ให้จบด่าน โอ้ย โอ้ยตีไป ตีไป ซอมบี้ก็ตายตัวสุดท้ายก็ตาย โอเคก็จบสักทีได้อะไรฮะได้ลูกโป่ง5 อัน ไปด่าน2กันเลยดีกว่าฮะ กดเข้าไป ด่าน2นะครับ โอเค เสียงแมวเสียงแมว โอเคครับเขามีพืชอะไรสักอย่างมาให้ นี่ไงตัวที่ผมบอก ไอ้ที่มันโดนกินแล้วมันจะติดไฟ ตอนวันนี้เขาให้เลือกพืชได้ครับผมเลือก พยายามเอาตัวโหดๆของผมไปนะครับเช่นShadow Pea Shooter นะตัวลูกรัก นะฮะ แล้วก็เลือกคาตาบันรุ่นพ่อไม่ใช่เปลี่ยนใจครับ ไปเอาโทฮิโรบายแทน แล้วก็อะไรไปเอาอะไรต่อ รีบๆเลือกสิ อะไรต่อ เลือกนาน ถั่วระเบิดนะ ถั่วระเบิดรุ่นพ่อ แล้วก็ หกตาครับลูกรักเหมือนเดิม ผมเรียกเงี้ยผมไม่เรียกชื่อเต็มมันหรอก โอเคผมก็วาง Moonflower ไปก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วก็วาง Pea Shooter ตามวาง Moonflower ต่อ ซัมมี่อยู่เลน2ผมวาง Pea Shooter ลงเลน2ทันทีเลย แล้วก็เลนที่3เอ้ยไม่ใช่ดิ เลนที่4ดิเลนที่4โอ้โหเปิดมาก็เจอพี่ บิ๊กเบิ้มมาผมได้วาง เจ้าถั่วระเบิดลงไป ครับ โอเค อ่าฮะโจมตีไปโจมตีไป แล้วก็ วางอะไรต่อวางขุดออกทำไมวะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดอะไรอะ โอเคก็โจมตีไปครับ แล้วอีกเลนหนึ่งผมยังไม่ได้ปลูกเลยนะผมเลยปลูก Pea Shooter ไปที่เลนที่5นะครับ โอ้ตายหมดเลยหัวขาดหมดเลย มาดูครับ เลนนี้ตัวใหญ่ครับ ผมจะเคลียร์ยังไงวางกับระเบิดปุ้มตาย จบเกม ไปที่ด่านที่3กันเลยดีกว่านะโอเค กดไปดิกดไปอุ้ยอุ้ย กดไป กดไป กดไปด่านที่3นี่โอ้รับก่อนรับก่อน รีบไปหน่อย มันภาครีบนะภาครีบ เพราะว่ามันดึกแล้ว เดี๋ยวพ่อแม่ตื่นพ่อแม่ตี ร้องเลย มันอยู่ในเกมเขามีพืชมาให้นั่นคือคาราบัน2หัวแล้วก็ไอตัว อย่างความลับอีกแล้วความรักนะ ความรักอีกแล้วนะ ผมก็พยายามปลูก แล้วก็มีไอ้เจ้า อะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเหมือนสปริงอ่ะเหมือนสปริงอ่ะมันอยู่ด่านโจรสลัดอ่ะผมจำไม่ได้มันอยู่ด่านที่อะไรอ่ะ มันเป็นสปริงอ่ะ มันดีไหม ไม่บอกให้รู้เอง นะฮะ โอเคครับพยายามตีซอมบี้ครับปลูกผักตีซอมบี้ไป ว่ายุงตอม ปลูกผักตีซอมบี้ไป ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆปลูกผักตีซอมบี้ ซอมบี้พวกนี้เนี่ย โหดเอาเรื่อง โอ้โหซอมบี้เลนหนึ่งผมอะเลนหนึ่งผมโดนแทะไปแล้วอะไม่มีผักเลย แล้วจังหวะนี้จะทำอะไรครับ ครับ เอาปุ๋ยไปกินครับ ปุ้มซอมบี้ตายหมดเลย ถึงกันหมดนะแบบเคลียร์ไปเยอะอะไรเงี้ย จังหวะนี้ ซอมบี้เริ่มมาแล้วดูด้านนั่นสิ เจ้ายักษ์สีชมพูอะ ซอมบี้ตัวใหญ่สีชมพู damage ของมันน่าจะแรงน่าดูอะเพราะว่าตัวมันสีชมพูไปอีก นี่จีสด น่าจะแรงน่าดูอะผมก็ได้ลองเอาสปริงไปเล่นๆแย่ๆเล่นๆดูนะสปริง ทำให้มันอะไรมัน กระโดดกลับหลังอะไรอย่างนี้ แล้ว ดูดิยักษ์มา2ตัว โอ้โหแล้วแบบ เลนที่3ผมจะสู้ยังไงอ่ะ เลนที่3สู้ยังไงผมก็พยายามนะยัด ulti ยัด ulti ให้มันตายนะ แล้วก็ได้ ulti มา แล้วก็น่าจะใส่ ulti ต่อใส่ ulti ต่อไหมใส่ ulti ต่อครับ นี่เอ้ยมีกระถางต้นไม้เก็บเลย ในจังหวะนี้ ผมพยายามถ่วงเวลาให้ ผักของผมตีแต่มันโยนลูกสมุนตัวเล็กๆมา เลยผักของผมไม่ได้ตีนะจังหวะนี้ เอาครับจังหวะนี้ กระโดดกลับหลังไปตัวหนึ่ง ผมไม่คิดมากแล้วผมเสียเวลาแล้ว ผมเลย เอาอย่างครับจังหวะนี้ ต่อครับ เนี่ยผมเริ่มคิดเสียเวลาแล้ว ปล่อยให้เครื่องตัดหญ้าตัดซอมบี้ดีกว่าง่ายกว่า นะครับผมก็ปล่อยไปแล้วจังหวะนี้ด่านที่ว่าด่าน4นะด่านสุดท้ายนะครับผม มี4ด่านนะ10 นาที เล่นอย่างนาน ไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นมันนานไหมสำหรับผมมันนานนะ10 นาทีอ่ะ จังหวะนี้ก็เล่นไปกดเข้าเกม แล้วไงต่อ มีผักมาให้ไหมมีเจ้าอะไรสักอย่าง อยู่ในด่าน ใครดูสารคดีอะไรพวกนี้ไปประมาณนั้น แล้วผมก็เอาลูกรักของผมมานะครับ Moonflower Pea Shooter ฮะแล้วจะเอาอะไรมาอีกครับ โถยลูกไปลูกรักเหมือนกันใช้บ่อยน้ำแข็ง ไอตัวน้ำแข็งแล้วก็หกตาเหมือนเดิมนะหกตา อันนี้ก็ลูกรักครับ ใช้บ่อย ใช้บ่อยวาง Moonflower ไปเลยเลนที่2 แล้วก็วาง Moonflower ไปเลนที่สี่ วาง Pea Shooter Pea Shooter <coughs> เลนที่สอง ก็ตามไม่ทันละ แล้วก็ตีซอมบี้มาตีซอมบี้มาพยายามวางมา ผมพยายามจัดระเบียบสังคมให้มันดูสวยงาม มันไม่สวยงามมันดูแบบขัดลูกตา มันไม่สวยงามแย่ ไม่ดี แต่วันนี้ซอมบี้ตัวใหญ่เดินมาแล้ว เขาถือกระทาหัวใจมาด้วย น่ากลัวจังเลย ตอนนี้ Pea Shooter ผมก็ทำงานไปเลยนะยิงปิ้ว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 ไปนะ ผมก็ลองวางไอ้เจ้าสตรอเบอรี่ระเบิด ไปนะ เขาโยนซอมบี้มาผมให้เขาแทะไปเลยซอมบี้ตัวเล็กอะให้กินไปเลย ไม่สนไม่สน แล้วผมก็วาง Pea Shooter ลงไปเลยนี่ไง เปิด damage สามอันไปเลย แล้วก็ตายพร้อมกัน บูมชนะ ได้มา30ลูกโป่ง โอเค สำหรับคลิปนี้ใครชอบสามารถ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย